สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นการอัปเดตพลังงานก่อนล่วงหน้านะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เราจะมาดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟนะคะ ไพ่3ใบนะ ขอดูพลังงานเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ บางครั้งถ้าเกิดว่าเรายังมีคนที่คุยที่ดิวอยู่หรือที่รู้สึกนึกถึงคิดถึง หรือคนคนนั้นยังคิดถึงคุณอยู่ก็จะอาจจะเป็นพลังงานของเขา ที่ส่งมาลงของพลังงานไพ่เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆนะทุกคน เอาละค่ะขอดูพลังงานของคนคนนั้น3ใบนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะ บางทีพลังงานอาจจะคล้ายคนเก่าคนเดิมของเรา หรือบางทีมันอาจจะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆเลยที่มี energy ใกล้เคียงกับคนเดิม แต่เรายังไม่ได้เจอเขาเป็นไปได้นะคะ พลังงานของเขาไพ่3ใบ โอเค พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนโสดนะคะ เคยผิดหวังเสียใจ นะ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ น่าจะ รู้สึกว่าเขามีพลังงาน energy ของความเศร้าเสียใจ หรือ หมอรู้สึกว่าเหมือนคนนี้รู้จักกับคุณแล้วในอดีตนะคะ แต่ตอนนี้ ในอดีตนั้นร่วมงานกันนะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้ร่วมงานกับคุณแล้ว พลังงานของคนคนนี้ที่ส่ง energy มานะคะ เขา กับคุณน่ะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ commitment นะคะ เป็นคนที่รู้จักหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่เขาอาจจะมีความรู้สึกดีที่มีคุณนะคะ คอยพูดคุย คอยช่วยเหลือเกื้อกูล หรือคอยร่วมงานนะ เป็นความรู้สึกที่อิสระนะคะ เขาไม่สามารถดึงรั้งคุณไว้ หรือคุณไม่สามารถดึงรั้งคนคนนี้ไว้นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟ เขาบอกว่าเขากำลังเหงา แล้วก็เสียใจนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะทำผิดอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ เขาทำผิดอะไรบางอย่าง หรือรู้สึกว่าอยากจะแสดงออกความรู้สึก นะ อยากแสดงออกความรู้สึกการดูแล take care เอาใจใส่ หรือถ้ามีปัญหานะคะ ชาวธาตุไฟคุณอาจจะมีเรื่องผิดใจหรือไม่เข้าใจกับใครบางคนนะคะ ที่คุณเคยร่วมงานด้วยคนคนนั้นนะคะ เข้ามาอยู่ในพลังงานนี้เหมือนว่า เขาไม่สบายใจ เขาอยากให้คุณให้อภัยนะคะ แล้วก็มันเป็น energy ที่เขาอะอยากจะปลดปล่อยตัวของเขาเองนะคะ ออกจากความรู้สึกสิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขาไม่กล้า อาจจะเป็นความรักที่มีต่อคุณก็เป็นไปได้นะคะ ชาวธาตุไฟ พลังงานของเขานะ โอเค ทีนี้มาดูซิว่า นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณ5ใบนะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ที่ครึ่งเดือนนะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน 2524 นะคะ 2524 2024 2024 นะคะ2567 นะ2024 ปี 2024 นะไม่แน่ใจว่านะคะบ้านเขาประเทศเขามีหิมะตกหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าคนคนนี้นะกำลังเหงากำลังรู้สึกเหน็บหนาวที่ไม่ได้เจอคุณเขากำลังถามถึงคุณค่าตัวของเขาเองนะคะในสถานการณ์ที่เหมือนว่า มันไม่ได้เจอคุณ นะคะคนคนนี้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนด้วยนะคะ เขากำลังคิดพิจารณานะถึงเหตุการณ์เก่าสถานการณ์เก่าตอนที่เคยมีคุณนะคะ Three of Wands คนคนนี้กำลังพิจารณาว่าจะทำอย่างไรนะคะให้มาได้ร่วมงานกับคุณนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นไปมากกว่าเพื่อนนะคะ The Chariot คนคนนี้กำลังคิดถึงว่าในอนาคตนะคะเขากำลังจะพยายามอดทนหรือกำลังอยากจะพยายาม move on นะคะเพื่อเหมือนว่าให้เขาอะเข้มแข็งที่จะใช้ชีวิตไปในวันข้างหน้าได้ในเดือนมิถุนายนนะคะแต่คนคนนี้ นะเขาอะยังมีสิ่งที่เขาคาดหวังว่าในอนาคตนะคุณและเขาอะจะได้กลับมาร่วมงานหรือได้เจอหน้าสิ่งที่เขาคิดหรือสิ่งที่เขาหวังนะคะว่ามันมีโอกาสที่จะได้มาเจอกันเช่น เขาอาจจะทำเรื่องอะไรอย่างหนึ่งบังเอิญที่ว่าไปในสถานที่ที่คุณทำงานหรือนะทำยังไงก็ได้ที่ให้คุณและเขาได้กลับมาร่วมงานกันนะคะได้กลับมาเจอกัน หมอเชื่อว่าตอนนี้ชาวธาตุไฟนะคะมันมีระยะทางหรือระยะห่างนะคะเขากำลังคิดพินิจพิเคราะห์หรือพิจารณานะคะสิ่งที่คนคนนี้นะคะ เขาอยากแก้ไขนะหมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคนร่วมงานหรือคนคุยที่ยังไม่ได้ขึ้นสถานะคบเป็นแฟนนะคะแต่ตอนนี้คุณไม่ได้ร่วมงานกันแล้วนะคะสโคปนะคะที่คนคนนี้คิดนะคะ เราจะดูครึ่งแรกนะคะครึ่งแรกมิถุนายนนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าสถานการณ์นี้มันกำลังตรงกับ พลังงานเชื่อมโยงคุณและคนของคุณที่อยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะจากวันนี้ไปถึงเดือนมิถุนายนครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ คนนี้กำลังคิดวางแผนที่จะเดินทางหรือเพื่อการให้กลับมาปรับความเข้าใจหรือแก้ไข นะคะมีการแก้ไขนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ หมอจะดูเพิ่มให้นะคะว่า <coughs> คนคนนี้นะอาจจะกลับมาร่วมงานอาจจะกลับมาติดต่อหรือจะกลับมา ขอโทษนะคะขอโอกาสให้อภัยเพื่อให้ตัวเขาเนี่ย หลุดออกจากพัฒนาการที่เขาทำผิดบางสิ่งบางอย่างหรือการไม่ได้แสดงออกการดูแล take care หรือความรู้สึกของเขาซึ่ง นะอาจจะเป็นการแบบยื้อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ในอดีตเขาอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำสิ่งนั้นมันทำให้เหมือนว่าเขาอะพลาดหรือคนที่กำลังคิดใคร่ครวญไตร่ตรองทบทวนที่จะแก้ไขในความสัมพันธ์ด้วยอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าคนคนนี้จะแก้ไขอะไรนะคะ จะมีการพูดคุย จะมีการติดต่อสื่อสาร จะมีการขอโอกาส นะคะ เขาจะมีความมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นะคะที่จะพูดตรงๆนะคะในความรู้สึกหรือในการขอโทษ ในการขอโอกาส หรือการแสดงออก action แสดงออกซึ่งความรู้สึกอย่างชัดเจน ซึ่งอาจจะไม่กลัว ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะคะไพ่ Justice นะคะการให้และได้รับนะคะที่เท่าเทียมกันเขาบอกว่าเขาจะให้ความยุติธรรมสำหรับคุณและสำหรับเขา ความเป็นธรรม ความเที่ยงธรรม หรืออาจจะพูดในทำนองลักษณะว่าความชัดเจนนะคะ ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ มีการจะโทรหากันนะเพื่อนๆนะคะ การโทรหากันการติดต่อสื่อสารนะ คนคนนี้เนี่ยนะเขาเป็นคนที่ อดทน ปกปิดความรู้สึกของตัวเองได้ค่อนข้างเก่งมากๆนะคะ เขาคนนี้อาจจะรู้สึกรักหรือชอบคุณนะคะ นานแล้ว แต่มันมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยนะ ไม่สามารถนะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคต หรืออาจจะเป็น อีโก้ของตัวเขาเองก็ได้ หรือความกลัวความเจ็บปวดของเขาเองที่ยังไม่สามารถให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเขาในอดีตและเขาอะนะคะก็ ยังไม่ปลดปล่อยตัวเองจากพัฒนาการการขอโทษหรือขอโทษตัวตนของตนเอง ให้อภัยผู้อื่นสิ่งอื่นที่คนอื่นเคยกระทำกับเขานะคะเขาก็เลยคิดว่าความรักความสัมพันธ์น่ะไม่เหมาะเขาจมอยู่กับความทุกข์ความเสียใจนะคะ เมื่อเขามาเจอคุณนะคะ มันทำให้เขาอะนะคะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะมีความชาญ <laughs> มีความชาญฉลาดมีความที่เป็นวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะเพื่อนๆวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะไม่ตัดสินตัวคุณนะคะหรือไม่ตัดสินความสัมพันธ์นี้ด้วย อารมณ์และก็ความกลัวในอดีตนะคะการที่ยังไม่ให้อภัยตัวเองและเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเขาจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่มั่นใจในตัวเองนะคะเพิ่มศักยภาพให้ตัวตนของตนเองเพื่อนะวางแผนไตร่ตรองและใคร่ครวญที่จะได้กลับมาพบหรือมาเจอคุณนะคะ Seven of Cups นะ เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้นะมันมีความไม่ไว้ใจมันมีความไม่เชื่อใจนะคะมีความลังเลสงสัยนะคะและมีหลายสิ่งหลายอย่างเขาอยากพูดเขาอยากบอกเขาอยากติดต่อสื่อสารคุณเขาอยากแก้ไขความสัมพันธ์แหละเอาง่ายๆนะคะชาวธาตุไฟใครจะเข้ามาหาคุณสโคปแต่วันนี้นะคะถึงนะครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะคะคุณจะเข้ามาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ พลังงานราศีอะไรบ้างที่ขึ้นมานะคะ มี energy ชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะราศีธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะที่โดดเด่น ก็บอกว่าความรู้สึกนะคะความรู้สึกเซนซิทีฟความรู้สึกของตัวเขาเองแล้วก็อีโก้เหมือนคนคนนี้จะต้องไปทำงานกับตัวเองก่อนเพื่อเรียนรู้ว่า ความกลัวความไม่ให้อภัยการไม่กล้าแสดงออกนะคะความไม่เชื่อมั่นความลังเลสงสัยคือเขาอะไม่ไว้วางใจว่าความสัมพันธ์นี้มัน ไม่ไว้วางใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถพัฒนาไปในอนาคตได้ไหมหรือไม่ไว้วางใจว่าถ้าเขาอะ แก้ไขสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้แล้วความสัมพันธ์นี้จะไปได้ไหมแต่สิ่งนี้เมื่อเขายิ่งไม่ทำ นะคะ ไม่ติดต่อหาคุณไม่พยายามมีคุณในชีวิตเนี่ยมันยิ่งทำให้เขาอะเศร้าเสียใจนะจิตวิญญาณเขาอะมันยังผูกหรือยึดติดกับตัวของคุณอยู่นะคะชาวธาตุไฟนะพลังงานนี้มันอาจสลับเป็นพลังงาน energy ของคุณด้วยก็ได้นะคะเช่น ถ้าเรามีวุฒิภาวะ ทางความสัมพันธ์หรือทางอารมณ์ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเราจะต้องเคลียร์เพื่อให้เราไม่รู้สึกผิดหรือเพื่อให้เรารู้สึกให้อภัยสิ่งต่างๆที่เราเคยอยากจะขอโทษใครบางคนเราไม่ได้ทำหรือเราไม่ได้แสดงออกความรู้สึกนั้นไปเรากลัวเขาไม่ชอบเราด้วยอีโก้ของเราว่าถ้าเราบอกว่าชอบเขาเราจีบเขาเรากลัวเราผิดหวังเสียใจเขาก็เลยต้องอดทนในความรู้สึกตัวเองนะคะ ที่มันเหมือนว่าเป็นคนที่เหมือนว่าคิดว่าตัวเองจะเสียใจไม่เหมาะที่จะดูแลใคร ไม่เหมาะที่จะได้รับความรักที่ดีๆก็เลยปล่อยตัวเองไปอิสระปล่อยตัวเองไปโสดหรือปล่อยคุณไป นะคะ energy เป็นแบบนี้ในเดือนวันนี้ถึงเดือนมิถุนายนนะคะพลังงานหมอเชื่อว่าชาวธาตุไฟคุณและคนที่คุณห่างออกมาถอยออกมาหรือร่วมงานหรือคนที่ไม่ได้เป็นแฟนนะคะในทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งนี้ที่คุณจะกลับมาแก้ไขหรือพูดคุยบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบเจอหน้ากันนะคะด้วย ไม่ได้คาดหวังอะนะคะไม่ได้คาดหวังว่าถ้าเราเคลียร์ ถ้าเราแก้ไขปัญหานี้แล้วเขากับเราจะได้เป็นแฟนกันไหมหรือเขากับเราจะกลับมาคบหรือคุยหรือพัฒนาในอนาคตไหมคุณไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้นแต่คุณจะได้รับความสบายใจนะคะชาวธาตุไฟนะถ้าคนนั้นขอเคลียร์ขอคุยหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณกำลังจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ด้วยอารมณ์วุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่หรือเราทำให้ใครบางคนเจ็บปวดเสียใจเพราะเรานะคะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเคลียร์ นะคะการให้อภัยตัวเองการแสดงออกความรู้สึกหรือการปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากความที่เราไม่ไว้วางใจความกลัวนะเราคิดถึงเรื่องอนาคตมากจนเกินไปในความสัมพันธ์เราก็เลยรีบตัดสินในความสัมพันธ์จนเกินไปบางทีคุณอาจจะเจอคนที่เป็นธาตุไฟเหมือนกับคุณก็ได้นะคะทุกธาตุอะค่ะได้หมดนะประมาณนี้นะคะชาวธาตุไฟนะคะ เอาละค่ะเมษสิงห์ธนูนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรืออยากได้รับคำปรึกษานะคะว่า ความรักความสัมพันธ์กำลังมีปัญหาอยู่ในมุมของคุณ นะการแก้ไขปัญหาเวลาที่ดูดวงส่วนตัวนะคะหมอจะดูในสถานการณ์มุมมอง คนของคุณนะคะและนะในความสัมพันธ์นั้นเขามองอะไรเป็นอะไรยังไง การแก้ไขนะเพื่ออะไรคะเพื่อเรารู้หลักความเป็นจริงว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรทำความรู้สึกยังไงเข้าใจมุมมองของเขาเขาเข้าใจมุมมองของคุณและคุณสองคนทำไมต้องมาเจอกันด้วยเหตุอะไรนะคะที่จักรวาลทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเราจะตอบคำถามให้คุณหมดเลยนะคะ แต่สิ่งที่หมอพูดไปเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยมากกว่า 30 นาทีแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจตอนนี้หมอจัดโปรโมชั่นนะคะ2 ชั่วโมงนะคะ ราคา 2,000 เองนะคะ เพราะว่าเฉลี่ยแล้ว 30 นาทีราคา 499 บาทเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าสนใจนะคะ อยากจะหลุดพ้นจากพันธนาการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็หมอแจนยินดีให้คำปรึกษานะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ